สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วมฝึกฝน นึ่งข้าวเหนียวนะครับผมมาดูวิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะครับเราก็จะล้างแช่ข้าวไว้ประมาณสักครึ่งผมแช่ไว้ตอนกลางคืนนะครับผมตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วตอนเช้าผมก็จะมานึ่งกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราล้างให้สะอาดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึง พอเราล้างเสร็จแล้วเราเอาผ้าขาวบางนะครับผม รองที่ ซึ้งนะครับผมหุงด้วยซึ้งนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะตั้งน้ำให้ให้กระทะมันเดือดนะครับผม ตั้งน้ำให้มันเดือดนะครับ อ่าทีนี้ น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมเราก็จะยก ข้าวเหนียวมาใส่เลยนะครับ ผมนึ่งด้วยกระทะไฟฟ้านะครับ หุงได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันสัก นึ่งประมาณผมนึ่งข้าวเหนียวโลนึงนะครับผมผมจะนึ่งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับทุกห้านาทีผมจะมากลับนะครับพรมน้ำ ทุกห้านาทีพรมน้ำกลับ ทุกห้านาทีพรมน้ำกลับทุกห้านาทีพรมน้ำกลับ แล้วก็อีกห้านาทีให้มันนึ่งให้มัน ระอุนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับ เราจะกลับข้าวเหนียวกันนะครับ พรมน้ำไปเลย เราจะกลับ อืม มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะมือมันจับกล้องด้วย อืม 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 โอเค อืม พรมน้ำ แค่นี้แหละครับ ปิดให้มันนึ่งต่ออีก ห้านาทีเรามาพลิกใหม่ ครับผม อ่าครับผมเรามาดูวิธีกับข้าวเหนียวรอบที่สองนะครับผม ข้าวเหนียวก็เริ่มเงาละ พรมน้ำลงไปครับ อืม ผม นึ่งข้าวเหนียวผมทำอย่างนี้นะครับผม ใช้วิธีอย่างนี้เอาเพราะว่า ผม นึ่งให้เพื่อนที่ทำงานกินหลาย คนแล้วนะครับ เพื่อนบอกว่านึ่งข้าวเหนียวยังไงทำไมนิ่มจังเลย อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับผม ก็ผมใช้หลักการอย่างนี้แหละมันไม่มีหวดนะครับเราไม่มีหวดเราก็ใช้วิธีอย่างนี้ถ้ามีหวดเรากลับที่หวดได้เลย มันก็จะง่ายนะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวเราไม่ได้กินบ่อย นะครับผม นานๆเราจะกินทีนะครับผมผมจะทานกับ ไส้กรอก ทานกับไส้กรอก ปลาเค็มเส้นนะครับ อ่ะ พรมน้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค ปิดฝา ปิดผ้าปิดฝา รออีกห้านาทีมากลับ ครับผมเราก็มาดูวิธีกลับรอบที่สามรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายท้ายสุดนะครับ พรมน้ำลงไป แล้วเราก็จะกลับกลับกลับก่อนก่อนนะครับผม ไหม นิ่มแล้วมั้งเนี่ยมันใกล้แล้ว รอบหนึ่ง ปึ๊บ กลับอย่างนี้เลย กล้องมันอาจจะ ไม่ค่อยจะ นิ่งเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับผม ก็มือหนึ่งจับมือหนึ่งเนาะก็เห็นใจกันเนาะ โบย เอ๊ะ ครับผมอยากทำให้เห็นนะครับว่ามันทำยังไงมันนึ่งยังไงนะครับผม เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้แหละเราก็พลิกไปเรื่อยๆ มันก็จะนุ่มอยู่ได้ประมาณอยู่ทั้งวันนะครับไม่ได้ประมาณอยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันนะครับ เพื่อนก็บอกว่านึ่งยังไงทำไม ข้าวเหนียวนิ่มดีจังเลย ขนาดเป็นข้าวเหนียวเก่านะครับ ข้าวเหนียวแม่มาให้จากต่างจังหวัดนะครับผม ทีนี้เราก็จะ พรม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  ทีนี้เราก็จะปิดแล้วทีนี้ สิบห้านาทีก็พลิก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  เสร็จเป็นอันเสร็จนะครับผม เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ครับผมรอบที่สามนะครับรอบสุดท้ายท้ายสุด เราก็จะใส่หวดนะครับใส่หวด เห็นไหม ข้าวเหนียวเราก็เงาเห็นไหมผิวเงาเงา อืม นุ่มละ ท้ายสุดสุดท้าย พรมเสร็จแล้ว พลิกเลยครับ ปิดเตาเลยครับไม่ต้องรอช้า อืม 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 อึบ ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอ ปึ๊บปึ๊บพอแล้วอืมผมแค่นี้พอทีนี้ก็จะใส่หวดเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่หวดนะครับมันมันไม่ถนัดมัน เราถืออีกมือหนึ่งนะครับผม ครับผม เรา มาใส่ กระติกข้าวแล้วนะครับผมเราก็จะปิดให้มันระอุนะครับผมนิ่มแล้วนะ อยู่ได้ทั้งวันนะครับผม น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องทุกท่านนะครับได้ร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณครับ